คนครับคอมเมนต์บอกผมเนี่ยว่าผมควรกินผลอะไรแทนผลประตู ขี้เกียจใช้อ่ะมันใช้ยาก เนี่ยได้แต่ พึ่งพาทางด้านนี้อย่างเดียว มันแรงโคตรแรงเลย แต่ก็อัพไป3 ปีแล้วนี่ แต่เราคอมโบมั่วซั่ว ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ เฮ้ย อย่านะ อุ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อยากท้าหนึ่งหนึ่ง โอเค อ้าว จะเอายังไงเนี่ย อ่ะ test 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 มามามา เฮ้ย ต่อสู้กันเปล่า เฮ้ยจะเล่น เฮ้ย มันทราย น่ากินว่ะ เฮ้ยกินดีไหมวะ กินดีไหม ไม่กล้ากินว่ะ ผมควรกินผลอะไรมากที่สุดทุกคนคอมเมนต์บอกผมเลย ผมเบื่อผลประตูและ จะเปลี่ยนผลบ้าง เนี่ยในคลังผมก็มีผลแค่นี้ดู ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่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 นี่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  แล้วไอ้ผลซองจดหมายก็มีด้วย เอาทีไปเลย เอ๊ะ อ๋อพรุ่งนี้ โอ้ยเฮ้ยเทผลเทผล เท ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงิน งั้นไปใส่เดี่ยวกับพวกนั้นกัน สัก5 นาที เอาไว้นั่นก่อนเลยมันหันหลังให้พวกเรา แต่มันวิ่งไง เอาไว้นี่ก่อนเลยดีไหม เอาเฮ้ยมันไม่เปิด PVP ก็เสียใจอะสิไอ้นั่น เจอดีแน่ เอาเฮ้ยเอาจริงดิ สู้กันนะ <laughs> อ่ะ มา เอ้า อีกแล้ว โอ้ มันไม่มีใครอยาก PVP จริงดิ ก็ได้ นี่ มา ลงมา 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 เอ้า อ้ายลงมา เอ้า ขอได้สักคนหนึ่งก็พอ โอ้ย กลับไปคาเฟ่แล้ว โอ้ย มันก็ไม่มีใครยอม PVP ได้ เจอแล้ว ขอให้เปิด มันคงจะเปิดแหละ PVP ใช่วะ นั่นไง นั่นไง ตอนได้เปรียบ เอามา อ้าว โอ้ ขึ้นข้างบนไปก่อน โอ้ย นี่ ทางนั้น ทางนั้น เจอปล่อยกีตาร์บูข้างนอกแน่ แม่งหายไปแล้ว ไม่โดนลุม ไม่ยุ่งกับมัน มันยอมไม่ฆ่าเฉย <laughs> อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว ดีไง เฮ้ย อะไรเนี่ย กระโดดได้ด้วย โอ้ มาดิ ตีใครไว้ตะกี้นี้ ตีใครไว้ มาดิ แน่จริงก็มา แน่จริงก็มาดิ เอามัน เอามัน โอ้ ตรงนั้นมันอยู่ตรงไหน ยังไม่เจอ ไม่เจอว่ะ อะไรจะที่ไหนวะเนี่ย ไม่เอา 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 เฟี้ยวกันมันเนี่ย ไม่ว่าจะใครก็ใคร เราฆ่าหมด ไม่สนลูกใคร แถมมันก็ไม่มีคนยอมสู้กับผมด้วยแล้วนะ เศร้าเนาะ หาเหี้ยสิ โอ้ย โอ้ ไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ย ไอคนนี้น่ากลัว ไอคนนี้น่ากลัว มันมีเผ่า V4 แต่ผมไม่มี มาเลย ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเผ่า V4 แล้วมันจะเป็นผลอะไร เราก็จะสู้อยู่ดี ไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะ ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย เอามา เอาอันนี้ก็ได้ นี่มันคงจะไม่ค่อยเก่งกว่า ไอ้ผลโมด โอเค มันเตรียมแล้ว เตรียมกลัวแล้วว่ะ งานเหี้ย โอ้โห เฮ้ย นั่นไง อย่าหวัง อย่าหวังนะ ทำอะไรวะเนี่ย เปิด PVP ไหมเนี่ย เปิดอีกแล้ว เจอใครแต่คนก็ไม่ยอมเปิด PVP โอ้ย เอ้ย ไว้เจอกันใหม่หน้า บ๊ายบาย